สู้ต่อไปด้วยใจอดทน หากคุณล้มลงจะฉุดคุณขึ้นมา จะสู้ต่อไปด้วยใจศรัทธา เพราะเรานั้นมีครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะ หมอดาเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็น อี พี สี่ ค่ะ ก็จะมาบอกว่าเหตุใดหมอที่เป็นช่างตัดเสื้อถึงได้กลายเป็นหมอนะคะ หมอนวด หมอยาอะไรหมอนู่นหมอนี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเสริมเรื่องนั้นก่อน เรื่องที่ว่ายังมีอีกอีกอย่างหนึ่งคือหมอเนี่ย พอหมอทาน้ำมันไปแล้วหมอไม่ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมจากล้มมา หมอ หมอก็ดีใจรีบโทรบอกลูกค้าเลยหลายคนนะว่าเดี๋ยวหมอจะเอาน้ำมันไปไปทาให้นะทาชโลมให้ พวกเขาก็คิดว่า เดี๋ยวหมอมันต้องเสียค่าใช้จ่ายหมอบอกไม่เป็นไรหมอให้ฟรี หมอก็มาเลย คนตัวใหญ่นะสูงใหญ่อะก็สี่ขวดอะนะคนตัวเล็กหน่อยก็สามขวดสองขวดเรียงกันไปอ่ะหมอไม่ได้คิดตังค์เลย หมอก็ใช้ไปหลายขวดอยู่ค่าใช้จ่ายก็เยอะเพราะว่ายามันแพงทุกอย่างและยามันหายากนะคะก็จะเสริมให้แล้วมีอีกอีกอย่างหนึ่งนะคือผู้หญิงเราอ่ะก็จะเป็นกระบังลมเคลื่อนใช่ไหมกระบังลมอ่ะมันออกมาข้างนอกอ่ะโอ้โหหมอหมอได้จัดการช่วยเขามาน่าสงสารมากคือทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาสั่งตัดแล้วอะตัดมดลูกทิ้งอะเขาสั่งตัดวันที่ยี่สิบหกเขาเจอหมอเขาเจอหมอวันที่ยี่สิบสี่หมอก็เขาคุยให้ฟังหมอดามรู้เป็นอะไรอะพี่เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยนั่นมันออกมาตอนแรกก็ออกเท่ากับหัวนิ้วโป้งไปมาออกมาทั้งหมดเลยอ่ะหมอก็บอกว่าพี่พี่พี่อย่าเพิ่งไปตัดได้ไหมรอหมอก่อนได้ไหมเดี๋ยวหมอจะไปเข้าธนาคารแล้วหมอก็จะไปสำเพ็งไปซื้อผ้าสี่โมงเย็นน่ะนะพี่รอนะหมอก็เข้าธนาคารเสร็จหมอก็นึกถ้าหมอไปสำเพ็งมันกลับไม่ทันสี่โมงเย็นพี่เขาต้องกลับบ้านใช่ปะเขามีหน้าที่คือซักผ้าหมาซักผ้าของหมาเนี่ยนะแล้วก็เอาไปตากแต่นี่เมื่อปีห้าสี่เนี่ยน้ำมันท่วมใช่ไหมเขาก็ต้องซักผ้าหมาสามสิบกว่าตัวน่ะแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาเอาผ้าหมาไปตากบนหลังคาคุณคิดนะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะแล้วก็แบกกำมังอ่ะแบบว่ายกกำมังอ่ะหนักๆแล้วผู้หญิงตัวนิดเดียวตัวบางมากเลยน้ำหนักไม่เกินสี่ห้าหรอกสูงก็ไม่เกินร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วน่าสงสารมากเลยหมอก็เลยตัดสินใจไม่ไปสำเพ็งอ่ะหมอก็กลับมาเลยไปบ้านเขาไปบ้านเจ้านายเขาอะที่เขาเลี้ยงที่เขาทำงานอะหมอก็บอกมามาพี่มามาดูเลยหมอก็ให้เขาหาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เหล้าขาวเขาบ้านเขาขายเหล้าไงก็เอาเหล้าขาวมาอ่าเอาเงินมาเอาเงินมาหกบาท หมอคิดว่ามันเป็นเส้นใช่ไหมหมอก็เอาหกบาท แต่แล้วแม่ของเจ้าของบ้านอ่ะ คุณคุณยายอ่ะ แกก็เรียกหมอไปเลย หมอดามานี่ซิมาหาแม่หน่อย หมอก็ไป แม่มีอะไรคะบอก ถ้าแกทำหายแกจะเก่งมากไปแล้ว หมอก็บอกหมอหมอก็ก็จะพยายามช่วยพี่เขานะคะนะคะ ก็ลองดูก็บอกให้เขามา ยืมยืมแบบถอดเสื้อผ้าถอดดูเลย โอ้โหตกใจมากเลยอ่ะ เหมือนปอดอ่ะ เหมือนปอดที่เราซื้อมาจากร้านขายหมูนะ แล้วก็มาเอาสายยางใส่น้ำมันพองอย่างนั้นน่ะ แล้วมันก็แดงเลยอะน่าสงสารมากอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขาจะฉี่ทีเนี่ยเขาจะต้องจับไอ้เนี่ยไอ้ลูกโป่งนี่อัดอัดเข้าไปในช่องคลอดอัดเข้าไปอัดเข้าไปจนมันผุบเข้าไปแล้วก็ฉี่ เพราะว่าไอ้ปุ่มฉี่ของเรามันอยู่มันอยู่ข้างบนใช่ไหมเหนือช่องคลอดอ่ะ ก็จะฉี่ได้พอฉี่เสร็จก็ไอ้นี่ก็บึ้งออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะหมอก็อืมหมอก็พ่นเลย กั้นอกกั้นใจ <laughs> เพื่อนเขาที่เป็นเจ้านายเขาก็เห็นนะเห็นว่าเพื่อนเขาเป็นยังไงก็พ่นเสร็จหมอก็บอกว่า เอาอย่างนี้นะพี่ พี่ต้องใส่ผ้าอนามัยนะอ่ะอันนี้ไอ้เนี่ยเรียกแล้วผ้า เหมือนคนสมัยก่อนนะไม่มีผ้าอนามัยใช่ไหมก็ใช้ผ้าเตี่ยวไงเรียกขี่ม้า ก็ก็เอาเศษผ้านะมาฉีกนะ ขอผ้าเก่าๆมาแล้วมาฉีกฉีกเสร็จแล้วก็ฟัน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 แล้วก็คาดเลยคาดเสร็จพี่ก็นุ่งกางเกงในแล้วพี่ก็ใส่เข็มขัดคาดเลยให้มันอยู่ให้มันอยู่ไม่ให้ไม่ให้มันเคลื่อนไปไหนอ่ะ เออทำอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ พอพ่นสามวันใช่ไหมคะแล้วก็ให้เขานุ่งอย่างนั้นแหละนุ่งผ้าเตี่ยวอ่ะเหมือนคนมีเมนสมัยก่อนนะผู้หญิงอ่ะ แล้วก็ มีการอ่าพอกท้อง เอาสมุนไพรไปพอกท้องแล้วก็มีการ แบบแบบ พอกใช่ไหมแล้วก็มีการนั่งนั่งนั่งหม้อนั่งหม้อเอายาใส่แล้วต้มอ่ะแล้วก็ให้เขานั่งทับไปที่ที่หม้อนะ แบบว่าให้หาอะไรมาวางไม่ให้ร้อนแล้วนะแล้วก็นั่งทับไปให้ควันยาในหม้อน่ะเข้าไปในช่องคลอด นะคะแล้วก็มีกินเนี่ย กินเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรว่านชะมดลูกมั้งเออหมอโหมันเหมือนเผือกอะนะก็มีการเอามาตำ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 แล้วใส่อะไรบีบแบบบีบน้ำออกมา แล้วก็ดื่มสดๆอ่ะอันนั้นอ่ะ ก็ ทำไปสามวันพอวันที่ยี่สิบหกใช่ไหม หมอก็บอกเขาว่า บอกหมอนะว่าเราอ่ะขอเลื่อนไป ให้เขาโทรบอกหมอว่าเราทำใจไม่ได้ ขอเป็นวันที่หนึ่งได้ไหมตัดไงคือตอนที่ก่อนจะพ่นให้เขาให้เขาโทรบอกไป วันที่ยี่สิบหกหมอนัดตัดใช่ไหมแต่มันลูกทิ้งหมอก็บอกให้เขาโทรโทรบอกโรงพยาบาลนะว่า เราขอเลื่อนนัดอ่ะเขาก็ไปโรงพยาบาลแต่เขาขอเลื่อนนัดเป็นวันที่หนึ่ง เพื่อที่หมอดาจะดูไงว่าผลมันจะเป็นยังไง พอวันที่หนึ่งเขาก็ไปเลยไปตามที่หมอนัดอ่ะปรากฏว่ามันหายไปไหนไม่รู้อ่ะมันไม่มีอ่ะหมอก็สงสัยถามว่าอ้าว ไปทำอะไรมามันหายไปไหนอ่ะ เขาก็แต่หมอกำกับไปแล้วว่าอย่าบอกนะว่าหมอดาทำไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นบอกแต่ว่าไม่ทราบค่ะไม่ทราบค่ะก็เลยไม่ต้องตัดไงคะก็นะก็ก็ได้ก็ได้ช่วยไปรายหนึ่งนะอ่า แล้วอย่างแผลอ่ะอย่างคนที่แบบ เอ่อแบบทั่วตัวเนี่ยมีแต่สะเก็ดอ่ะ เหมือนเหมือนข้าวโพดอ่ะเหมือนป๊อปคอร์นอะนะฮะเหมือนป๊อปคอร์นเนี่ยดอกหนึ่งข้าวโพดมันก็บานแล้วใช่ไหมนี่เหมือนสามดอกต่อกันอ่ะทั่วตัวเลยไม่มีเว้นเลยว่าตรงไหนจะไม่เป็นอ่ะ หมอไปทำงานที่ที่ดอนใหญ่อะนะที่ดำเนินอ่ะเสร็จแล้วก็มีเขาบอกว่าหมอช่วยคนนี้เดี๋ยวได้ไหมก็เป็นญาติกัน เขามาเลยอ่ะเขาไม่ได้นัดหมอเขามาเลยอ่ะแบบจู่โจมอ่ะหมอไปทำงานเขาก็มาเลย โอ้พอหมอเห็นหมอก็นึกในใจอ่ะ เราไม่ได้เรียนมาทางนี้เราจะทำยังไงช่วยเขาได้ไหมก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าขอบุญที่หมอทำมานะขอแบ่งแบ่งบุญนี้ให้ผู้ชายคนนี้ ก็ให้ไปซื้อเหล้ามาเลย สะหมดเก้าขวดอ่ะเขาก็เลยยกลังมามั้งสิบสองขวดหรือสิบขวดเนี่ย เชื่อไหมคะพ่นพ่นวันละสามขวดอ่ะพอจะทั่วร่างอ่ะต้องกางผ้าห่มหมดเลยสี่ทิศอ่ะเพราะอะไรต้องโป๊พ่นไงพ่นหมดเลยไม่มีไม่มีส่วนไหนที่ไม่พ่นอ่ะตั้งเอาหัวยันปลายเท้านิ้วเท้ามันพองมาแบบสามสามดอกอะข้าวโพดสามดอกต่อๆกันอ่ะ งอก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 ขึ้นมาเต็มเลยอ่ะ เขาพ่นไปสามวันแล้วก็บอกเขาว่า อีกประมาณสิบวันหมอจะลงมาดูนะว่าเป็นยังไง เขาก็เล่านะว่าเขาอ่ะ เหมือนว่าจองวัดแล้วอ่ะ <laughs> ไปตัดผมก็ไม่ได้เพราะมันร่วงแล้วมันก็ร่วงในบ้านเราบางทีฝาดกันเป็นกองกองอ่ะฝาดทั้งวันอ่ะฝาดเดี๋ยวก็ฝาดเดี๋ยวก็ฝาดมันร่วงพอมันมันแตกกันมันก็ร่วงมันก็ร่วงแล้วก็แตกแตกแล้วก็ร่วงอยู่อย่างเงี้ย ก็แต่ก็มีข้อห้ามนะห้าข้อนะห้ามเขาก็โอเคก็หมอก็กลับไปกลับมาบ้านหมอ พอสิบวันหมอก็ลงไปเชื่อไหมคะผู้ชายคนเนี้ย ซึ่งก็มีอายุมากแล้วนะ ตัวเหมือนเด็กที่เพิ่งคลอดใหม่ๆอ่ะเหมือนหนังกำพร้ายังเยื่อๆนุ่มๆมาเด็กออกใหม่ๆนะเนื้อมันจะแดงสีแดงๆชมพูชมพูใช่ไหมอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเหมือนเด็กเกิดใหม่เลยเขาก็ดีใจโอ้ดีใจมากเลย ดีใจมากเลยก็ อืมก็เหมือนก็โฆษณาไปทั่วนะใครๆก็อยากจะเห็นหมอไงใครก็อยากจะเห็นหมอ ก็ อ่า พอนั่นเสร็จก็เขาก็ทำบุญบ้านเลยทำบุญบ้านเลยโอ้ฉลองใหญ่เลยก็แนะนำคนนู้นคนนี้หมอคนนี้ช่วยอะไรแต่อะไรอ่ะหมอก็ได้หน้าบานนะอ่าทีนี้พอผ่านไปได้สักเดือนได้มั้งเมียก็โทรมา หมอดาหมอดามาดูอาเจกหน่อยดิเป็นไรไม่รู้อ่ะมันแตกอีกแล้วอ่ะอ้าวเป็นได้ไงวะนึกในใจ อ่ะก็ลงไปลงไปถึงก็บอกอาเจกไปไหนมามั่งวันๆเขาบอกอ้วไม่ได้ไปไหนเลยลืมไม่ให้อ้วไปอ้วก็ไม่ไปไม่ให้อ้วกินอะไรอ้วก็ไม่กินบอกเอางี้อาเจกไปไหนมั่งก็บอกอ้วไปแค่ตลาดนัด ตลาดนัดน่ะอ้วไปซื้อกับข้าว อ่าแล้วไปไหนมั่งไปตลาดนัดแล้วไปตรงไหนมั่งเขาว่า เออก็นั่งนึกไปนึกมาเอออ้วก็ไปฉี่ปวดฉี่อ้วก็ไปฉี่ที่ส้วมแล้วส้วมตั้งอยู่ตรงไหนอ่ะเขาบอกส้วมมาตั้งอยู่ตรงเมนเก่าบอกเออโอเคนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเมนเก่านะกี่ศพเข้าใจไหมน้ำเหลืองอะไรเลือดมันก็ไหลอยู่ตรงนั้นน่ะก็โอเคก็พ่นให้ใหม่ทีนี้ก็หายหายทีนี้หายยาวเลยหายมากี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ยโหนานมาก ปีสี่เจ็ดและสี่แปดจากนั้นมานี่ก็จะจะยี่สิบปีแล้วมั้งเออหายมาแต่ตอนนี้เวลาไปเจอแกเนี่ยแกก็จะบอกว่าบางทีอุ้ยอยากกินปลาเค็มอ่ะมันก็ขึ้นมั่งนี่นี่แผลที่สองที่ทั้งมันเถอะอุ้ยอยากกินนี่หว่าเขาว่านะแล้วก็ผ่านไปก็จะบอกว่าเนี่ยอีกสองอีกสองโรคเนี้ยก็ยังนั่นได้อย่างตุ่มน้ำพองตามตัวเนี่ยเนี่ยก็จะนานหน่อยแต่หายที่มันเป็นตอตอขึ้นมานะตอตอขึ้นมาเหมือนเหมือน ส้นเท้าที่เป็นหน่อ เขาเรียกอะไรอ่ะตาปลาเหรอเอออันนั้นก็มันก็จะค่อยๆงอก งอกงอกขึ้นมานะมันจะเป็นเส้นๆนะมันงอกออกมาเหมือนได้อ่ะมันก็หายค่ะ ทีนี้เราก็จะเข้าเรื่องนะว่าทำไมช่างตัดเสื้อถึงมาเป็นหมออืม ก็ หมอเคยไป ไปโรงเรียนของลูกลูกสาวนะ ทีนี้ตอนนั้นหมอประสบปัญหาคือมีปัญหามากเลยไอ้เรื่องที่ชอบช่วยคนนี่แหละ ก็มีปัญหาสามล้าน สามล้านเนี่ยแต่ยังดีว่าเราไม่ต้องไปใช้ใครก็มากมายนะ เอ่อเมียยามอ่ะคุณยายอ่ะแกเห็นหมอแกก็รู้แกก็ถามนู่นถามนี่นะเราก็อดถ้าเล่าให้ฟังไม่ได้แกก็บอกแกก็มองหน้าแกก็บอกว่า แนะนำอะไรให้อย่างเอาไหมอะไรคะคุณยายก็บอกไปเรียนนวดซะไป แต่เราก็นึกในใจโอ้โหเราเนี่ยอยากจะให้คนนวดจะตายจะไปเรียนได้ยังไงแกก็พูดแกก็บอกให้ฟังว่าเชื่อฉันนะหนูไปเรียนนวดซะ พูดอย่างเงี้ยแล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไปชีวิตมันก็ผ่านไป ทีนี้แม่แม่ของหมออ่ะ แกติดนวดไงแกเป็นมะเร็งที่ที่รู้สึกจะเป็นที่ปอดนะแกติดนวดก็ต้องไปรับหมอมานวดจากอ่า อะไรอ่ะอืมตลาดอะไรตลาดหนึ่งนะก็จำชื่อไม่ได้ละก็ต้องให้คนไปรับนะต้องไปรับไปส่งเขานะ ทีนี้พอมานวดเนี่ยเขานวดให้คนละชั่วโมงมาบ้านเราทีก็ได้สี่ห้าชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงก็พันแล้วชั่วโมงสองร้อยนวดให้คนชั่วโมงนะ แล้วทีนี้เขาก็ยืมเงินไงยืมเงินน้องยืมเงินแม่ไปประมาณสามสี่หมื่นทีนี้ไม่อยากมาแล้วถึงเวลานัดไปรับเนี่ยนัดสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งเพิ่งจะมาคนไปรับก็โมโหไง นี่หมอไปธุระที่ทาง ทางแม่น้ำอ่ะทางโรงแรมแม่น้ำอ่ะหมอไปธุระ หมอกระโดดขึ้นเรือด่วนอ่ะก็เห็นป้ายที่วัดวรจันยวาสเนี่ย เป็นโครงการของว่าหรือหรือหรือโครงการของกทมนี่แหละ เขาก็ปิดประกาศรับพอดีเลยรับรับสอบรับเรียนนวดอ่ะหมอก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยไปเลยประชาชนประชาชนไม่ได้เตรียมไปก็เข้าไปสมัครเขาบอกไม่เป็นไรอาจารย์บอกไม่เป็นไรวันนี้เปิดวันแรกมาเลยมาเลย อ่ะเพื่อนเพื่อนที่มาเรียนน่ะเขาก็ให้คนนั้นให้กระดาษคนละสองคู่สามคู่ให้ปากกงปากกาก็ก็เรียนเลยวันนั้นอ่ะวันแรกก็เป็นทฤษฎีไงเป็นทฤษฎีแล้วก็เป็นภาคปฏิบัติทฤษฎีเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกฟังไปมันก็ฟังไปมันก็ลืมไปมั่งอะไรไปมั่งเงี้ย ก็ไปก็ไปเรียนตามปกติ ร้อยห้าสิบชั่วโมงก็ไปเรียนปกติ ก็จบมาพอจบมาก็ ลูกสาวก็เอาเลยแหละติดไปไปไปทำป้ายติดเลยแต่ว่าเราจะนวดเฉพาะสตรีนะ บุรุษเราไม่นวด ก็ไป ไปนวดแม่คนแรกเลย <laughs> แม่นวดสองชั่วโมงจะได้สองชั่วโมงทุกคนไงแม่เป็นปฐมฤกษ์ก็ทำตั้งแต่นั้นก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะทีนี้มี ทีนี้มีวันหนึ่งอ่ะหมอไปนวดลูกค้าเรียกไปอ่ะเป็นบ้านพวกทหารผู้หญิงอ่ะ ไปนวดแกไม่รู้นวดทีหลายคนหมามันก็ดุไงเจ้าของบ้านก็ดูหมาให้วันนั้น ไม่รู้อีท่าไหนเจ้าของหันไปใส่ใส่ประตูอ่ะใส่กุญแจประตูอ่ะมันกัดร้อยหวายหมอเลยกระชากเลยกางเกงขาดเป็นรูเลยอ่ะเจ้าของเขาก็รีบพาหมอไปฉีดยากันบาดทะยัก พอกลับมาก็ ไข้ขึ้นโอ้โหไข้ขึ้นก็โทรบอกเขาเขาก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็เลยพาไปคลินิกแถวแถวบางบัวทองไงเนี่ย พอไปถึงปุ๊บหมอให้แลบลิ้นเลยให้แลบลิ้นแล้วพูดว่าไงรู้ไหมคะพูดว่าระยะสามแล้วรักษาไม่ได้หมอถามเป็นไรระยะสามเขาบอกว่าไปไปบำรุงราษฎร์นราดูรเลย เขาว่าหมอเป็นนั่นน่ะเอเอน่ะโอ้โหหมอใส่ซะไม่มีใส่หยาบๆคลายๆอ่ะก็แล้วอายไหมอายคนที่พาไปไหมหมอก็เลยบอกพี่พาหมอไปโรงพยาบาลไหนก็ได้ พาพาพาดาเนี่ยไปโรงพยาบาลไหนก็ได้ให้ตรวจขอตรวจเลือด เขาบอกหลานเขาอยู่นั่งเก้าก็ไปเลย ไปตรวจตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะรู้ผลสี่โมงครึ่งตอนเย็นอ่ะ เขาบอกว่าเป็นกรวยไตอักเสบเป็นกรวยไตอักเสบ นะทีนี้หมอมีสิทธิ์มีสิทธิ์ใช่ไหมมีสิทธิ์แบบทางทางราชการอ่ะหมอก็ไปวชิระเลยต้นสังกัด ก็เขาก็ตรวจนู่นตรวจนี่เสร็จ ก็นอนรอนอนรอเตียงไง ทีนี้ทีนี้หมอปวดท้องท้องเบาอ่ะหมอก็จะให้น้ำเกลืออยู่ใช่ไหมหมอก็ให้ลูกอ่ะ พาไปฉี่ เขาก็ถือถือหม้อไอ้ขวดน้ำเกลือไปหมอก็ไปห้องน้ำทีนี้มันสะอาดเกินไปหมอนั่งไม่ได้ไงหมอไม่กล้าขึ้นไปที่ที่โถส้วมอ่ะไอ้ที่ที่ที่นั่งกับพื้นอ่ะหมอไม่กล้าหมอก็เลยฉี่มันตรงทางที่จะขึ้นนั่นแหละ คุณเชื่อไหมออกมานะเป็นน้ำนิดเดียวแล้วก็เป็นเหมือนอึเด็กอ่ะพุ่งออกมาเลยอึเด็กที่มันติดก้นที่ล้างไม่เกลี้ยงอ่ะ โอ้โหหมอใจหายแวบเลยหมอก็กลับมานอนกลับมานอนแล้วหมอก็บอกลูกสาวว่า แม่ไม่ไม่นอนแล้วนะแม่จะกลับบ้านเขาบอกแล้วหมอจะว่าไงก็เลยบอกพยาบาลหัวหน้าพยาบาลว่าหาค่อยยังชั่วแล้วขอกลับบ้าน เขาก็บอกกลับได้เหรออะไรรอเตียงเขาบอกไม่นะคะค่อยยังชั่วแล้วเอาเตียงไว้ให้คนอื่นเถอะอ่าก็กลับบ้านเขาก็ให้ยามาฉีดเข้าเส้นเลือดเขาบอกก็ต้องเอามาสามกล่องกล่องละสี่ร้อยยี่สิบยังไงเนี่ยคุณต้องหาคลินิกใกล้ๆบ้านนะแล้วฉีดทุกเย็นสามเย็นอ่ะก็ปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามก็ฉีดมาได้เย็นหนึ่งโอ้โหอยากจะฆ่าหมอที่ฉีดมันปวดที่สุดเส้นเลือดดำหลังมือเนี่ยปวดที่สุด พอกลับมาก็ ตัวเราก็เหม็นนะเหม็นแบบเหม็นมากเลยอ่ะเพราะว่าเหงื่อมันออกอ่ะข้างในอ่ะข้างในมันหนาวแต่ข้างนอกมันร้อนอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะโอ้โหเป็นไข้กินอะไรก็กินไม่ได้ ก็นอนนอนแบบทรมานนะนอนอะไรมาก็กินไม่ได้มันเหม็นไปหมด นอนไปก็เหมือนฝันนะฝันฝันอะไรไม่รู้เหมือนจริงเลยอ่ะฝันว่าในกรุงเทพเนี่ย มีที่เวลาไฟไหม้เขาจะมีมีไอ้ก้อนแดงๆใช่ไหมคุณเคยเห็นไหมก้อนแดงๆแข็งๆอ่ะที่เขาไว้สูบน้ำฉีดดับเพลิงอ่ะ กลายเป็นกลายเป็นพญานาคอ่ะขอโทษนะคะอ่าองค์พ่อ กลายเป็นพญานาคเต็มถนนเลยเต็มถนนแล้วมีตัวใหญ่อยู่ตัวอ่ะตัวใหญ่มากเหมือนหัวหน้า ก็ ตัวเขียวปึ๊ดเลยค่ะแต่ตาเนี่ยนะแดงแป๊ดเลยแล้วก็ตาเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนโกรธหมอเขาหันมามองหมอนะ แล้วเขาก็พูดอะแต่เขาแต่ว่าเราไม่รู้ไม่เห็นปากเขาขยับนะแต่เรารู้เขาพูดว่าเราอะรู้ยาแล้วไม่รักษาหมอก็จะไม่เล่ารายละเอียดไปลึกนะว่ารู้ยามาไงหมอก็พูดไปเลยว่าค่ะ เขาบอกว่ารู้ยาแล้วไม่รักษาคนหมอก็บอกว่าค่ะค่ะค่ะต่อไปนี้จะรักษาคนค่ะก็บอกก็ตื่นมาปุ๊บตีสองครึ่งก็เรียกลูกสาวเลย เอาตาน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 เอา เอาธูปมาสิบหกดอกเขาบอกแม่จุดไม่ได้นะเพราะว่าไอ้หิ้งพระมันอยู่ใกล้เพดานแล้วเพดานมันจะเหลืองบอกเอางี้เธอเอาดินน้ำมันลูกเธอมาใส่แก้วมาไปตั้งนอกชาน ไปตั้งเทเลสจุดสิบหกดอก เชื่อไหมว่าธูปหมดไม่ถึงครึ่งดอกอะหมอหายเป็นปลิดทิ้งเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย หมอก็ต้องรักษาสัจจะไงว่าหมอจะรักษาคนนั่นแหละคือปฐมเหตุที่หมอรักษาคน นะคะ